ตีห้าวันอาทิตย์อะ ขณะที่คนอื่นมันนอนรับกัน ลมก็แรง อีสมศรีปาหมามาเดิน ลมแรงมาก ไปก่อน เดี๋ยวรอแม่ก่อนสิลูก Anson stop ลมแรง ไม่หมู ลมนะคะวันนี้ลม มีฝนหรอกแต่จะมีลม อ่ะ ไปอีก เดี๋ยว ลมมันแรงนะลูกจะไปอีกเหรอ พอไอหมูมันหู้นะ ทางไหนทางเดินทางไหนทางรถมันจะไปเดินต่างๆ ตีห้า แล้วคนจะถามว่าไอหมูย้ำใส่สาย อีหมูมันลึก <laughs> อีหมาตัวนี้มันลึกในน่ะเนี่ย อีหมูมันมันตามแอนสันเนี่ย ก็เลยไม่ใส่ แต่ห้องพอมันยุดมันก็ยุด <laughs> อีหมาตัวนี้ถ้ามันหันหมามันได้มันขู่เป็น อีหมาตัวนั้นมันเป็นอย่างแอนสัน เอ้ยฟิฟี่อ่ะฟิฟี่มันเป็นอย่าง แอนสันมันรอเสียเปิ่นถ้ามันหันหมาตัวน้อยตัวใหญ่มันไหลครบเปิ่นนะแอนสันเนี่ย มันก็เลยต้องใส่สาย แต่อีฟิฟี่มันมันเป็นอย่าง ฟิฟี่มันนิ่ง แอนสันมันดุ มันจะครบนะมันคูมันคูเปิ่นแต่กลัวหมาตัวอื่นจะคบมัน แต่ก็เคยมีใครคบมันสักเตี่ย โอ้ยลม ก็กำเดินต่างๆเห็นไหมก็ไปเดิน มันก็เดิน ตามตีรถตามที่คนเดิน มันโหนะ ถ้าหมาอื้อก็ต้องเก็บนะคะ มีถุงเก็บครับเอาถุงมาด้วย ลมแรงวันนี้ อุ้ยหนาวแปดองศานะคะวันนี้